เปิดร้านทำผม อี พี สอง เรามาต่อกันเลยนะครับจาก อี พี แรก อี พี แรกเราก็ได้ร้านทำผมใหม่แล้วนะครับอยู่คอนโดศุภาลัยปาร์คศรีนครินทร์นะครับต่อจาก อี พี หนึ่ง นะครับตอนนี้เราก็เริ่มแกะพลาสติกออกจากเก้าอี้แล้วนะครับเริ่มจัดวางให้ร้านมันเข้าที่เข้าทางขึ้นครับผม วันนี้ก็มีตัวป่วนนะครับน้องนาซ่ามาช่วยแกะนะครับมาช่วยป่วนมะเนี่ย อันนี้ก็เริ่มแกะพลาสติกออกจาก กระจกนะครับอันนี้เป็นกระจกสองด้านนะครับอันนี้คือเตียงสระนะครับเตียงสระของเราถ้าร้านทำเคมีทำสีอะไรพวกนี้นะครับควรจะมีสักสองตัวนะเคมีมันรอไม่ได้ไหนๆก็แกะแล้วผมก็ลองนอนดูสักหน่อยนึงนะครับ น้องเซียนเซียนก็อยากแจมด้วยน้องเซียนเซียนก็คือลูกชายผมเองนะครับตอนนี้เป็น baby boss แล้วนะครับกำลังน่ารักเลยอันนี้ก็คือ barber pole นะครับตอนนี้กำลังติดปัญหาอยู่นะครับคือไม่รู้ว่าจะติดตรงไหนนะครับให้มันเหมาะกับหน้าร้านนะครับตอนนี้ก็ช่วยกันเล็งช่วยกันหามุมอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะแต่สุดท้ายนะครับ ผมลืมไปเลยว่าเรายังไม่ได้เดินปลั๊กไฟมาให้มันนะฮะอย่างที่เห็นนะฮะตอนนี้ก็ทำทรงไปก่อนทำทรงไปนะฮะเดินจากมุมไกลๆก็จะเห็นประมาณนี้นะฮะตอนนี้ช่างครับน้องปอนะฮะน้องปอคนเดิมนะฮะ มาคุยกันเรื่องเดินสายไฟใหม่นะฮะในระหว่างที่เรากังวลเรื่องการติดไฟ barber pole นะฮะในส่วนของป้ายของสติกเกอร์นะครับป้ายราคาอะไรต่างๆนะครับผมก็มีนะครับที่ปรึกษานะครับชื่อพี่ก๊อฟครับช่วยออกแบบช่วยออกไอเดียให้นะครับคืองานป้ายทั้งหมดของร้านนะครับก็คือพี่ก๊อฟทำให้เลยใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่ง contact ให้นะครับตอนนี้ผมก็หาเลือกซื้อต้นไม้ครับผมหยิบมาลงกระถางหยิบมาเช็คดูเลยนะครับบริการตัวเองครับผมสรุปได้ต้นนี้มาครับสูงสูงใหญ่ๆนะครับชอบมากไม่รู้ด้วยว่ามันชื่อต้นอะไรนะครับแต่ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วก็ลองแกะเลยแล้วกันนะครับจับวางเลยนะครับจัดแต่งเรียบร้อยครับออกมาสวยงามครับผมในส่วนของต้นไม้ก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปครับการเลือกซื้อของเข้าร้านนะครับอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์สำหรับทำสีผมทำผมทำเคมีในร้านนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างวันนี้เรามาซื้อที่ห่านพงกี่นะครับห่านพงกี่สำโรงนะครับวันนี้ก็ได้น้องชิวกับน้องปานะครับมาช่วยเลือกของนะครับตอนนี้ก็ได้ของแล้ว ขนขึ้นรถกันเลยครับผมของวันนี้ก็เยอะเต็มหลังรถไปหมดเลยนะครับ นี่พี่ๆพนักงานที่ร้านก็มาช่วยยกขึ้นรถนะครับจะเปิดร้านทำผมทั้งทีมันไม่ง่ายเลยนะครับเอาจริงๆแล้วอะซื้อของเยอะมากงบบานบอกเลยไอ้คำว่าของมันต้องมีมันก็ต้องซื้อนะครับตอนนี้ก็มาซื้อเครื่องม้วนผมครับ ต้องเทสก่อน ลูกชายก็น่ารักเหลือเกินนะครับไปด้วยทุกที่นะครับอันนี้นะครับลำโพงต้องจัดแล้วนะครับได้ของ Fender ครับผม ได้ของถูกใจก็เดินตัวปลิวไปเลยครับ พอได้ของเกือบครบแล้วก็กลับมาร้านครับน้องชิวก็ช่วยประกอบตู้นะฮะไม่ได้น้องชิวนี่แย่เลยเรื่องประกอบตู้ครับตอนนี้ก็เริ่มพูดคุยครับกับช่างนะครับในร้านกันเองมีน้องปาแล้วก็น้องเจมส์นะฮะน้องเจมส์ก็จะมาช่วยพาร์ทไทม์ที่ร้านเรานะครับคุยกันไปด้วยมีกระป๋องอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้กำลังคัดแยกของนะครับว่าจะจัดวางกันยังไงนะครับบรรยากาศหน้าร้านพอมีต้นไม้แล้วมันก็ดูโอเคนะ ไฟก็สว่างสวยงามดีมากเลยครับสำหรับใครที่กำลังรอนะครับเรื่องราคากระจกเก้าอี้ไฟหมุนอะไรต่างๆในร้านนะครับรอ อี พี สามบอกหมดเลย